มื้อนี้เหยื่อเราจะเป็นเหยื่อเชื้อโรคครับ บางท่านอาจจะบ่เคยรู้จักเหยื่อเชื้อโรคเนาะ ปลาพันธุ์น้อยใหญ่สุดแล้วเด้อครับส่ำนี้ก็
ในสุดแล้ว
โอ้มันใหญ่คักแล้วตัวนี้พ่อ
อืม
โอ้เอาอีกแล้วปลากดเปิดกินดีอยู่ตัวนี้เนาะ
ใส่ไง
ปลากดเอาพ่อ กดโอ้ใส่ใหญ่ครับใส่ใหญ่ตัวนี้
อ่างเป็นผู้งามแต่เอิ้นเขาบ่ยิ้มบ่แย้ม <laughs>
สวัสดีครับเต้ยบ้านนอกครับมื้อนี้พาทุกท่านมาปักเบ็ดเนาะใส่เบ็ดอยู่หมายธรรมชาติใกล้บ้านครับก็เป็นหมายเก่าที่เราเคยมาใส่เบ็ดแล้วเนาะมื้อนี้เหยื่อเราจะเป็นเหยื่อเชื้อโรคครับ บางท่านอาจจะบ่เคยรู้จักเหยื่อเชื้อโรคเนาะ เดี๋ยวเหยื่อเชื้อโรคนี่จะเป็นคล้ายๆกันกับปลาไหลครับแต่ว่าตัวน้อยๆมันหั้นบ่แม่นปลาไหลเดะครับโตคือปลาไหลแต่ว่าหั้นบ่แม่นเนาะ
ปลาเชื้อโรค
เชื้อโรคถ้าบางท่านที่เคยใส่เบ็ดปลากดก็จะอาจจะรู้ดีครับเพราะว่าเหยื่อนี่ปลากดมักเนาะซึ่งมันหาได้ในช่วงนี้แหล้วเนาะแม่นบ่พ่อ
ช่วงนี้ทุกเวลานะแต่ว่ามันใส่เป็นช่วง
ช่วงนี้ปลากดกินเราก็เอาหามาใส่นี่ครับทดลองเบิ่งก่อนถ้าเกิดมันเป็นผลเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งวิธีการหาครับนี่ครับเป็นโตปลาเชื้อโรคมันก็บ่ต่างกันกับปลาไหลดอกครับ <laughs> เออมันโตสายพันธุ์นี้มัน
คล้ายๆกับปลาไหลปลาอีดปลาพันน้อย
ปลาพันธุ์น้อยใหญ่สุดแล้วเด้อครับส่ำนี้ก็
ในสุดแล้ว
โอ้มันใหญ่คักแล้วตัวนี้พ่อ
อืม
<laughs> เป็นตาย้านบ่ครับแต่ว่าปลาพวกนี้มันทนครับเวลาเอามาใส่เบ็ดนี่บ่ตายง่ายปลาเชื้อโรคเนาะโอ้ยเอ้ยเอ้ยตกตกแฮ่งมึนอยู่แถวนี้เดี๋ยวมื้อนี้ยามยามมื้อคืนนำเนาะจักรอบหนึ่งครับก่อนเคอร์ฟิว <laughs> ประมาณสามทุ่มเนาะสามทุ่มเราค่อยมายามรอบหนึ่งครับพวกเราก็ต้องลุยแหละครับมื้อนี้
เนาะ
โอ้ พ่อหมุนมาใส่หกคักมือนี่ มาตามพ่อไปได้ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าเชื่อโลกเขาเป็นแรง โอ้ครับ ปลาเสี่ยมมาพ่อ
เสียมนี่ เนี่ยปลา เชื้อโรค
โอ้โห ใส่สวยเลย
ปลาเสี่ยมปลาเสี่ยม ไปขึ้นไป
<laughs> อันนี้น่าจะ ติดหลังเดียวนี่แล้วเนอกฟังทางนี่ เราจะได้
ตามเสียงเมียกัน
ย่างกลับไปฟังทางบุญแล้วครับ เอาอีกแล้วปรากฏเปิดกินดีอยู่เต้ยเนาะ
ใส่ไง ใส่ไง
แย่งมาแต่ฝุ่นบ่ดินนะนึกว่าบ่ถือบัดทีนี้มาไกลๆเพราะว่ามัน ดิ้นว่าซั่น
โอ้หักยังบ่ได้หรอก
บ่ต้องหักดอก อ่ะสองตัวแล้วครับโอ้มีแต่ปลาแบบ ราคาแพงไง <laughs> ทางบ้านผมนี่นิยมเลยครับปลากด
ลงพุ่นเด้อล่างนั่นคือบ่น่ะนั่น กุ้งกุ้ง
มันไกลๆบ่
เห็นบ่
จักมันบ่ดิ้นนะ
มันดิน
เอ้าๆน้ำคือกระเพื่อมอยู่
มันบ่ดินแห้งนี่มันดินไง <laughs> เดี๋ยวมันถือ
ถามพ่อว่าอั่นใส่อั่น เหยื่ออิหยังนี่เพราะว่าพ่อสลับกันกับ เหยื่อฮวกนำแต่เหยื่อฮวกบ่ได้ใส่หลายดอกครับ เราก็เน้น
ตลก
เหยื่อ ปลาเชื้อโรคนี่ล่ะแล้วปลาเชื้อโรคมันค่อนข้างที่หายากครับเราก็เลยใส่เหยื่อฮวกแทรกไปนำ แต่ว่าที่ติดมานี่ก็ถืกปลาเชื้อโรคเบิดแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราลุยน้ำมาก็บ่ได้เนาะมันเปียกต้องเอารถข้ามมาถ้าพ่อฟังทางพี่ครับ อยู่ไสล่ะพ่อคันเบ็ด ใส่ไปใส่
นี่นี่นี่ตัว
ไส ได้ปะ เอ้าคือยุบๆอยู่ล่ะ ดินคอยแถวพ่อปลาหยัง
ไงเด้
เมื่อย กดอีกแล้ว
กดกด เป็นหนวดแล้ว
<laughs> นี่แหละเราต้องการเด้อ กดติดละ
โอ้ใส่
ไงคือเก่า แต่เวลาปรากฏถึกนี่เราต้อง ต้องตีวงสวิงเนี่ยเด้อครับ เวียงขึ้นโคกก่อน โอ้ใส่งามอยู่
มันใจโอ้ถือข้างนอกเสยเลยเบ็ด
ฮะ
ถือข้างนอก
ก่อข้าง
อืม ถือใช้ก็เอา
<laughs> ถือว่าหมานเลยแล้วนี่
อืมเพราะว่ามัน
ก่อข้าง ปรากฏว่า
จังหวะ
อุ้ยอุ้ยอู้หูปลาดุก อุ้ยปลาคอเต้
ใช่กับ
เอาแล้วครับวันที่นี้เบ็ดเฮาเปลี่ยนดวงใหม่ปลาคอเอาอยู่ <laughs> จำข้อนี่บ่หลุดดอก
เหยียดแขนเหยียดแขนเนาะ
<laughs> สี่ตัวแล้วมาแล้วครับ รอบกลางคืน
เนี่ยหล่อนดีดีเลย
จักปลาอิหยังกิน
ใส่เชื้อโรคหรือมั้งใส่นี่แท่นมัน
แต่ว่าอั่น มื้อนั้นบ่หลอนดีเนาะเฮามายามเนาะ
ก็
มื้อนั้น
ตา
ครับจุดต่อมา
ตัวมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> จักแมงจักนั่นจักนี่โอ้เต็ม เอาอีกแล้วครับ โอ้ บ่รู้แล้วพ่อ
โดนดอกมุดมุดรุดดอก
เอาเสียบเหยื่อก่อนครับใส่สุดนี่ได้บ่
โลกดิ
สิโดกันบ่นี่ แต่เห็นตอนพอใส่อยู่ อ่าเปิดกดใส่งามเลย ใส่เหยื่อเชื้อโรค เหยื่อหยังครับพ่อ หวกวะ เบ็ดดวงใหญ่กว่าจะใส่เหยื่อเชื้อโรคได้ มันจะหล่อนแต่ว่าย้อนย้อนเราใส่ดวงใหญ่นั่นล่ะเพราะว่า โตมันมันบ่ใหญ่เนาะ ปลาเชื้อโรค ปลาอันอื่นตอดแหบแค่นิดเดียวมันก็หลุดไปแล้วจั่งซี้แหม เพราะว่าปลาเชื้อโรคนี่ เหมาะกับใส่เบ็ดดวงบางๆครับ แนะนำเบ็ดทองนะครับเบ็ดทองแต่ว่าเอาเบอร์ที่มันแข็งๆแหน่ <laughs> เบ็ดเบอร์สิบ สิบเอ็ดเบอร์สิบจั่งซี้มันก็จะดวงใหญ่แข็งกว่าอยู่ แต่มื้อนั้นเราใส่เบอร์สิบสอง โอ้ยาวอลาดเลยตัวนี้ ตีวงสวิง <laughs> เราต้องเวียงมันขึ้นโคกก่อนครับ ยานมันหลุด อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ยอยอ
เราก็มาเปลี่ยนเต็มสตรีมเลยก็ได้ ปลาโลก ปลา โอ้ยใส่ปลากดก็ลงบ่ได้แล้วเนาะ
แนวใส่ปากกาเตะตัวนั้น
ก็
<laughs> แต่ปากกามันยัง ก็ว่าอยู่ดิ
กดมันก็ขึงไว้แล้วแหละ
แต่ปากกระแย่งกับปากนะ เอาไว้หักเยียงนี่ มีโอกาสบ่รอด
ใส่เงี้ยหัวมัน น่าจะเพิ่มนะ
อ่ะจุดสุดท้ายเฮาครับ ใส่จักเจ็ดแปดลังแล้วจุดนี้ฮอดบ่
ประมาณนี้ เนาะเอาขึ้นมาครับ
เอาคือจมเลยพ่อ
ขึ้นมา ทดสอบทดสอบ
เอาบ่ดิ้นวะ จมซื่อๆมันหลุดเลยวะ
จม เปิดเผยอันนี้
ขาดได้จังไดวะ ความเป็นไปได้มันน่าจะเป็นหักหรือ อันนั้นนะในสายขาด
บ่หักบ่หัก เป็นทนดี
จมเนาะ ก็เบียกกันเหนียวอยู่แล้ววะ มานี่แหละครับยามยามคืนเฮาเบิดแล้วเนาะ ก็ได้ ปลามาสี่โตว <laughs> ผลงานเฮาคืนนี้ครับ ก็หมานอยู่เนาะ ยามเบ็ดรอบหนึ่งรอบนี้ กดใส่สวยเลย โอ้ สุดยอดครับ เอาได้ห้าตัวพุ่นวะ
หาเนาะ
ผมแต่นึกว่าได้สี่ตัว ห้าตัวแล้วเนาะ จำจำก็บ่ได้บัดนี้โอ้
ไป
นะครับอื่นเฮาค่อยพ้อกันอีกรอบนึงเนาะ สวัสดีตอนเช้าๆครับ นี่เฮากะ เอา <laughs> เวลายามเบ็ดแล้วเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าข้ามมั่ว
โอ้ย เป็นจั่งใดน้อ ตอนเช้าเราจะคือบ่น้อครับ เดี๋ยวให้พ่อยามก่อนครับ เพิ่นจะย่างกลับไปพี้ละ ย่างอ้อมไปพู้นเนาะ เดี๋ยวค่อยข้ามฝั่งไปอีก
เบิดปลา
อิหยังปลาหยังพ่อ ปลาตอง <laughs>
ปลากินยาปลา อ๋อดินมาแห้ง
เอาแล้วครับบัดนี้ล้างนี่
นี่หลังนี้ เอาดิ อืม
ปลาหยังพ่อ กดบ่ กดโอ้ตัวใหญ่อยู่ ปาก ปลาใส่สวย
ดูป่ะ
อืมบ่ เอาอีกแล้วครับ ปลาหยังพ่อกด
เดี๋ยวเดี๋ยว อืม
โอ้ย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  ใส่สวยๆทั้งนั้นเลยครับปรากฏ
อืม ปวดดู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 อยู่นี่ ปวดอยู่ปวดอยู่ ปวดหายแล้วไปไป
สามตัวแล้วครับปลาตองหน่อยตัวนึง
ตอนนี้มันถือ เนี่ยปีนเนี่ย
อืม ดึงตึงๆพ่อ โอ้แม่นเอาแล้ววะ
นั่นน่ะดินอยู่
เอาแล้วดินี่หัวเปียกๆนี่ อ๋อแต่ว่าบ่ใส่บ่น้อยดิพ่อ
เห็นปะ
บ่ดิ้นนะ มันเมื่อยวะ
ดินอยู่
บ่คอบ่ <laughs> อ๋อมันไม่ได้เก่งนำทุกคนแท้จุดีนะ
นี่นี่
โอ้ดินอยู่ครับแต่ดินคือคอยแท้ ไปยังพอไปไป กดอีกแล้ว โอ้ยดึงจนหัวเปียกน้ำอู้บ่คอยดิ มาตีวงสวิงเลย <laughs> ดึงผักบุ้งออกก่อนครับโอ้มันใส่ไงอยู่นี่ มาครับโอ้ปลากดใส่งามๆทั้งนั้นเลย โอ้ย ติดเต็มปากอีกแล้วครับ เบ็ดเบอร์นี้เฮามั่นใจ
ปลดแล้วปลดแล้ว
ไปต่อครับ ก็ เนี่ย <laughs> แถวนี้บ่ค่อยมีปลาเลยครับ มันหม้องหื้อไหม โอ้ จอกยังหนาอยู่ เอ้า เอาแล้วครับ หลังนั้น <laughs> อีกแล้วปรากฏอีกเดียวบุ ดินคอยแท้พอ
บ่ มันเปียกปานนี้
โอ้โหโห โห จนหัวจุ่มน้ำพอดีเนาะค่อยมีจอกอยู่เทิงคันมันได้ ตีวง ปรากฏเอา กดโอ้ ใส่ใหญ่ครับใส่ใหญ่ตัวนี้ โอ้ใหญ่กว่าหมู่เลย
อ้วนอ้วนอ้วน
โอ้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  ดินคักดินเนี่ยปาดเดี๋ยวนะพวกนี้ อ่า ตัวนี้ครับ สวยเลย สองหลังนี่บ่ถือกันเนาะ
เออไปเลย สอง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 
ทางหลังนี่ก็ไปจุดพุ่นนะครับทางหน้าพุ่น มันจะเป็นจุดว่างๆตรงเขาเจ้า จมจอกอยู่เนาะเราใส่ได้แค่จุดจังซั่นล่ะครับ อ่ะ ถ้ารถกัน โอ้ใส่สวยเลยป๊าดตัวนี้ <laughs> ใส่งามเลยครับตัวนี้
ตัวไหนนี่ถือว่า
อืมถือกอยู่มันบ่ดิ้น
วะ
<laughs> ไปรีอยู่ใต้จอกแล้วบ่ดิ้นเลย อ๋อใส่ไงใส่ไง นี่หมองเขาเจ้าเฮือแตะโดนแล้วนี่ปลามันเข้ามาเฟียแล้ว
เกือบหลุด
นิดเดียว
อือน้อยเดียว
เอาดิ้นแล้วโอ้ปลาตอง ตองปลาตอง โอ้ย นี่ละตัวที่มันขาดมันดิ้นเสียเนาะ สะบัดปัดว่าเดียวนั้นแล้วปลาไก่
ดินแห้ง
เอาแล้วอืม
นะ
ฮะ
เอาเลย เตะ เตะนะ มันมันมัน
โอ้ใส่งามเลย ไงได้ละตัวปลาตองนี่
อือฮึ โอเค
ปึ๊บ
แล้วก็มันหลุด
<laughs> ปลดก็บ่ได้เด้อ
นั่นแล้ว
ครับหลังสุดท้ายพุ่น
ไม่ใช่
สาป่าที่บ่มีวันเบิดเด้อมาเรื่อยๆ
ดูดู
ปลาตัวนั้นครับน่าจะเป็นปลากดแล้วนั่น โอ้โหโหดินแห้งอยู่ตัวนี้ โอ้ใส่งามอยู่
ไปงานบ่
ปลากดใส่นี่แหละเนาะ สวยเลย
อ๋อจะลูกแม่เดียวกันส่วนไร ปลาหิวโหย รีวิว
กดเรียกตัวแล้วเฮาห้าบ่ ตัวที่หกบ่
หกตัว
โอ้หมานหมานครับ <laughs> ปลากดหลายคักเนาะ บ่คิดว่าปลากดจะหลายปานนี้เด้ครับปกติก็มา อันนั้น
เอาอีกอยู่หันสามตัว
<laughs> จะจะได้บ่ล่ะ
<laughs> เป็นสามหลัง
<laughs>
ไป มา
จุดสุดท้ายเฮาครับ <laughs> สามหลัง
หลุดแล้ว
สามสี่หลัง
ดึงอันนี้มาพัน
บ่เหลือจักหลังเลย ถึงแล้ว เออ สี่หลังได้หลังหนึ่งก็ถือว่าดีครับ อือฮึปลาคอพ่อ คอปลาคอ
เรียนเป็น
โอ้ ก็ ใส่อยู่นี่สี่หลัง ปกติใส่ไปยาวฮอดพู้นครับเบ็ดเบิดก่อน
แล้วนี่ก็รุดดินนะ
อืม
เออ
จนอันนี้เปียกพู้นแหล้ว
เปียกนี่ดิ
โอ้
รุดเบิดเลยแถวนี้
คอใส่งามอยู่ ใส่อะ โอ้ ดินบักแห้ง
ขอบปน ขอบปน
สองนิ้ว เบิดแล้วครับ หลังสุดท้ายเนาะ ตัวใหญ่บ่อยู่ หัวเปียกน้ำเบิด ขาดไปมื้อเช้านี้หลังหนึ่งครับ บ่ขาดดอกเบ็ดหลุด <laughs> แต่เมื่อคืนนี้ น่าจะปลากายเนาะขาดไป กายมันดิ้นสะบัดแรง อ่า เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่บ้านพู้นเนาะครับเบิ่งปลารวมอยู่บ้านพู้นล่ะ บรรยากาศ ช่วงเช้าๆครับตอนนี้
หามันเที่ยง
นี่นะครับปลาที่เราได้มื้อนี้เนาะ ก็ ข้างใต้ก็จะเป็นพวกปลากดเมื่อคืนนี้ครับ นี่เราได้มื้อเช้านี้ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นครับปลากดนี่น่าจะใหญ่กว่าหมู่ที่ได้มื้อเช้านี้ ปลาเสี่ยม
อืม
นะครับตัวใหญ่อยู่ส่ำนี้ใหญ่คักเลยเดะนี่ นั่นก็ปลาตองปลาข่ออ่ะสุดยอดครับได้ปลาเกือบสองโลพู้นล่ะมื้อนี้ เหยื่อ เชื้อโรค <laughs>
ฮัลโหลนะ
จ้ะ
โจ
ไปละ ย่างเขากล่อง <laughs> หูงานขนาดวะ ไม่เพิ่นหลายอยู่แต่ว่าไปหาเรียกเอา
เออสร้างเหรอ
บักม่วงมัน
เอ้า
ลื่นอ่ะ
ที่มึงดูเอายังใส่อีก
เอาหยังมาให้กินหึ
จัดการเลย
ม่วง
บักนาวเนี่ย
อะไรขนาดนู้น
ใส่ละ
อันผู้งามแต่เอิ้นเขาบ่ กินบ่เยี่ยม
เดี๋ยวนี้ว่าจังซั่น
หาที่แนวเบา
นะครับ
เอิ้นบ่ง่วง
<laughs> กินข้าวนำกันนะครับมื้อนี้ ปิ้งปลาตำบักหุ่งนะครับ
มากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อโอ้ปิ้งปลากดมานี่
มาค่ะมากินข้าวง่ายน้ำกัน
โอ้โอ้
นางแจงมาเฮ็ดให้กินซอยจักมื้อครับ ก็
มาจ้ากินข้าวจ้าตำปลาแตงตำบักแตง <laughs> ปิ้งปลากด
เอาร่วมกันเลยค่อยเว้าเร็ว
<laughs>
แห้งฮ้อนแห้งกินปิ้งปลาฮ้อนฮ้อ
อ่ะ
ซุปหน่อไม้
นบัดนี้ อ่ะ ซุปหน่อไม้ก็มีมื้อนี้
อ่ะกว้างกว้าง <laughs> สวยสวยๆ อยากเอาข้อไปอย่างนี้นะ
ข้อเก่าแนวฮ้อน
เมื่อกา
มดกัด อุ้ย
ตอนนั้น
ที่พ่อหมายถึงไปตรงนี้
อ่ะ
เก็บแม่ลูก
มันบ่แม่นแปดมันเป็นห้า
ที่
เอาลูกอ่ะ
ห้าแปดบ่นาง
หายังเกาะ
เอา
หายังเกาะน้องแยม
เอานิดเดียวบ่เอาเยอะเป็นกลาง
เอาใส่ เออ
ก้างปลากดมีบ่
มี ฟางละค่อย เบิ่งดูเบิ่งดูใส่ขนาดใส่แว่นตาดิน้องแย้ม เบิ่งดู
ลงมองกับเขาแล้วลูกแซ่บ
อืมมันเย็นๆพร้อม เอามาเห็นใส่
ร่วมแบบ
กินข้าวลูกตื่นขึ้นมากินข้าวซะก่อนไปกินอย่างอื่น
กินแล้ว
อีพ่อตาดีคัก
ก้างมานั่ง